สลักเพชรหายปวดไวไม่ต้องกายภาพบ่อยๆ แค่ลองใช้เทคนิคนี้ สวัสดีครับถ้าวันนี้คุณเป็นปวดสลักเพชรสลักเพชรจมนั่งนานแล้วเจ็บก้น โอ้โห นั่งนานมากแล้วคุณมีการปวดร้าวลงขา แล้วคุณปวดสะโพกร้าวลงขาครับ นี่เลยฮะ อ่ะปวดสลักเพชรครับผมดิฉันปวดสลักเพชรมามาสองเดือนครับทานยายาหมออ่าทานยาหมอที่เราของเดิมสี่หมอไม่หายฮะได้มากินยาหมอซันสามวันอาการไม่ปวดเลย ไม่ทำไมสบายเกณฑ์ได้ดีใจด้วยมากๆค่ะ เห็นไหมทุกคนเคสนี้ก็ไปรักษามาโดยการกินยาทำกายภาพนะฮะไปนวดมาอาการก็ไม่ดีขึ้นนะพอหายหมอซันช่วยจัดยาให้อาการดีขึ้นเลย หลักการรักษาการปวดที่หมอซันใช้ โดยที่คุณยังไม่มาฝังเข็มกับหมอซันไม่ได้คุณลองกินยาดูก่อน แต่การกินยาครับตรงนี้กินยาครบครับครบมีอะไรบ้างที่หนึ่งพาราสองคลายกล้ามเนื้อสามยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่สตรอยหลายคนชอบกินใช่ไหมบูเฟ่นไดโคฟีแนกอะไรก็แล้วแต่ถามว่าดีไหมดีฮะไม่มีปัญหาแต่อย่าลืมฮะสลักเพชรคืออะไรครับมันหนีบเส้นประสาทคุณต้องกินยาแก้ปวดเส้นประสาทด้วย ถึงจะกินยาให้ครบครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆหน่อยลองไปทำกันดูคนไข้คนนี้อาการหายคุณก็มีสิทธิ์หายด้วยกันใครชอบคลิปนี้สำหรับวันนี้ไม่อยากพามามาฟังสวัสดีครับ